ก็ช้าเดินก็ค่อยเดินลูก
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้แม่อะไรคะ
อันนี้แม่ห่มนาครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเพ่มา มาเพ่มาเพ่มา มานี่ลูก <laughs> โอเคมาบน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 เพ่มา วนมานี่มาเพ่มา พิง วนมานี่มา นี่ อันนี้มาเร็ว
จำไม่ได้ มา
มาเพ่เพ่มา อันนี้แม่เหลืองดวงตาจับมือแม่ก่อนแล้วจับมือมา ดมอะไรจับมือมาเพ่มา ดมก่อนดมก่อน นี่ เพลงเราน่ารักนะครับผมมาไปมา อันนี้คุณแม่กำไรเงินแม่ของเขาอ้าว บนสูงสูงหาถอย วางจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยตีหัวบนตรงหัวดิ บน ตีบนสูงตีบนสูงบนตีหัวแล้วเข้าบนสูงสูง ตีโชคดีโชคดีนะ โชคดีปีใหม่ครับนี่คุณแม่มาละ พอลูกวาง <laughs> สูงสูงบนสูงบ๊ายบายสูง บ๊ายบายกัน